อ่าโอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LeoZ กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะหลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปกันมาเป็นระยะเวลาเออเกือบเกือบหนึ่งเดือนเลยนะครับหรือว่าเป็นหนึ่งเดือนผมก็ไม่รู้เหมือนกันประมาณสี่สัปดาห์นั่นแหละนะครับ สามสี่ สัปดาห์นะที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ถือว่านานนะครับผมที่ผมหายไปนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนหรอกนะครับก็คือเออผมเนี่ยมีเออแข่งทักษะนะครับแล้วก็มีงานเยอะแยะมากมายนะครับผมก็ต้องไปเคลียร์ก่อนนะครับผมเออถึงจะมีเวลามาทำคลิปนะครับแบบนี้นะครับก็วันนี้ก็มีเวลามาทำคลิปแล้วนะครับที่จริงก็ว่าจะอัดตั้งนานแล้วแต่ว่าต้องไปฉีดวัคซีนนะครับผมเข็มที่สองนะครับก็เลยเอ่ออัดคลิปล่าช้าไปนิดนึงนะครับผมเออแต่ก็ขอบขอขอบคุณนะครับที่รอกันนะครับทางเกม HayDay เนี่ยเขาก็ได้อัปเดตมานะครับผมเป็นในธีมคริสต์มาสหรือว่าเป็นธีมปีใหม่หรือว่าเป็นธีมหิมะตกแล้วนะครับผมนี่นะครับซึ่งผมชอบมากนะผมชอบเกมแบบอัปเดตฤดูกาลนี้ที่สุดแล้วนะครับผมมีใครชอบเหมือนผมไหมฮะเออผมชอบอ่าหิมะนะครับผมหิมะตกแบบนี้นะครับผมมันดูสวยงามดีนะครับแล้วก็เออรู้สึกโรแมนติกดีนะครับผมนะฮะแล้วก็เออเขาก็ได้เพิ่มนี่ครับผมเออเป็นเขาเรียกว่าเครื่องประดับสัตว์นะครับผมแบบฟรีนะนี่ทุกคนสามารถไปใช้ได้นะเนี่ยผ้าพันคอสีแบบนี้นะครับผมคือสัตว์แต่ละตัวจะมีของไม่เหมือนกันนะครับผมอย่างเช่นเออไก่เนี่ยก็จะเป็นหูฟังเนาะนะครับนี่เป็นประมาณนี้นะครับหมูก็ จะเป็นนี่ครับผมหมวกซันต้านะครับผมเออประมาณนี้นะครับก็ไปเปลี่ยนกันได้นะครับผมให้สัตว์ในฟาร์มเนาะนะครับแล้วก็มีฟาร์มพงฟาร์มพาร์ทนะครับผมเข้ามาใหม่นะครับผมซีซั่นใหม่นะครับเออแจกบัตรกำนันลูกเจี๊ยบสามใบเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคนที่เติมเนาะนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เติมก็ได้แค่หนึ่งใบนะครับผม อ่าก็ของก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมเนี่ยตามที่เห็นเลยนะแต่หลักๆก็จะเป็นเออบัตรกำนันลูกเจี๊ยบเนาะแล้วก็หมวก F นะครับผมหมวก F นะเออเป็นหมวก F นะครับก็เป็นเอ่อการฉลองเทศกาลคริสต์มาสนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็มีของเอ่อประมาณนี้นะครับผมก็มาเลื่อนดูกันได้นี่ครับแล้วก็มีของตกแต่งด้วยนะสำหรับสายเติมนะครับผมสำหรับคนที่เติมปลดล็อกฟาร์มพาร์ทข้างบนนะครับนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมได้ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยผมก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมหลักๆก็คือผมจะเติมฟาร์มพาร์ทเพื่อที่จะเอาบัตรกำนันลูกเจี๊ยบนะผมเออนะฮะซึ่งเออซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมก็ได้บัตรกำนันลูกเจี๊ยบมาแล้วสามใบเนี่ยผมก็คือผมเติมไปนั่นเองนะครับผมก็เลยได้มาอีกสองใบนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เติมนะครับก็จะได้มาแค่หนึ่งใบนะครับผมเออสำหรับบัตรกำนันลูกเจี๊ยบนะครับก็เอาไว้ไปแลกเจ้าเออนกยูงเนาะนะครับผมเป็นสัตว์ที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมก็หลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับนี่ใช้บัตรกำนันลูกเจี๊ยบตั้งเก้าอันนะครับผมโอ้โหโคตรแพงเลยคุณผู้ชม บอกตรงว่ามันแพงนะครับผมเออนะครับแล้วก็หุบเขาก็ใกล้จะมาแล้วนะครับผมซึ่งเอ่อผมวันที่ผมปล่อยคลิปเนี้ยผมจะปล่อยคลิปนี้วันเสาร์นะครับผมเออหุบเขาก็น่าจะมาแล้วแหละนะครับผมเออก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็มีอีเวนต์นะครับผมเออมีอีเวนต์ส่งของทางรถกระบะนะครับ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับผมซึ่งผมก็ยังไม่ได้ส่งเลยนะครับ ก็ อี เอ็กซ์ พี คูณสองนะครับสามารถมาทำส่งกันได้นะผมเราจะได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะขึ้นนะครับโอเคหลังจากที่เราหายไปนานนะผมก็มีสิ่งอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับผมผมก็จะค่อยๆพูดไปแล้วกันเนาะนะครับแล้วก็เออพูดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับผมตาม ตามสไตล์ของผมนะครับเออทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับพูดไปเรื่อยๆนะครับตามสไตล์เอ่อช่องของเรานะครับผมอืมโอเคสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับผมเออเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเออ นะครับโอเคแล้วก็ผมก็ได้จัดฟาร์มใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่สังเกตดูนะครับนี่เป็นไงนะฮะผมได้จัดฟาร์มใหม่นะผมต้อนรับเทศกาลเอ่อหิมะนี้เป็นพิเศษเลยนะครับนี่เป็นไงนะครับก็จัดคอกวงคอกวัวคอกสัตว์จัดเอ่อพวกเครื่องผลิตอะไรต่างๆใหม่หมดนะครับผมเออก็จัดแบบนะก็ดูกากๆเหมือนเดิมแหละนะครับแต่ว่าในความคิดผมก็มันสวยแล้วนะครับ <laughs> ก็เลยจัดแบบนี้นะครับผมนะฮะใครบอกว่าไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมมองว่าสวยนะครับ <laughs> นั่งจัดตั้งนานคุณผู้ชมนั่งจัดเป็นชั่วโมงเลยนะครับ กว่าจะได้มาแบบนี้นะครับผมเออก็ผมผมคิดว่ามันสวยดีนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเอาไปจัดตามก็ไปจัดตามกันได้นะครับเออก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็HayDay เขาได้อัปเดตมาใหม่นะครับผมก็คือเขาได้เอ่อยกเลิกนะครับผมการเชื่อมต่อ Facebook เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับฟาร์มใครที่ไม่ได้เชื่อมต่อเออสำหรับใครที่ฟาร์มเอ่อเชื่อมต่อ Facebook ไว้เนี่ยนะครับเขาจะให้เอ่อเชื่อมต่อเป็นบัญชี Supercell ไอ ดี นะครับผมเออซึ่งบัญชี Supercell เนี่ยก็จะเป็นเอ่อบัญชีของตัวเกมนะครับผมเออเป็นแบบเขาก็ได้ยกเลิกการเชื่อมต่อ Facebook ไปนะครับผมจะเหลือแค่เพื่อนที่เอ่อเราเพิ่มมาในสมุดเพื่อนนะครับแล้วก็เอ่อเป็นเพื่อนที่นั่นแหละเราไปติดตามเขานะครับประมาณนี้นะครับเออแล้วก็เขาก็ได้ขยายนะครับผมจำนวนเพื่อนนะครับผมให้มันจุไปได้อีกจริงๆเนี่ยมันจุได้แค่สามร้อยคนนะเออสำหรับสมุดเพื่อนนะครับผมแต่ตอนนี้เขาขยายนะผมเพื่อมาทดแทนอ่าเจ้า Facebook นี่แหละนะครับก็เป็นเอ่อห้าร้อยเลยนะครับผมเออก็เพิ่มมาอีกสามร้อยนะครับเอ้ยก็เพิ่มมาอีกสองร้อยนะครับผมเออเพราะว่ามันจุสามร้อยใช่ไหมครับตอนแรกนะครับเออก็ถือว่าดีเนี่ยผมเออเราก็จะได้เพิ่มเพื่อนมากันเยอะๆนะครับผมนี่ก็สามารถแอดมากันได้นะครับผมแท็กบ้านของผมนะครับก็ค้นหาแท็กตามนี้เลยนะครับ ค้นหาแท็กบ้านผมแล้วก็แอดมานะครับผมผมรับหมดนะครับผมเออใครแอดมาก็รับหมดนั่นแหละนะครับนะครับโอเคหมุนวงล้อกันดีกว่านะครับเราจะได้อะไรโอ้โหได้รู้อะ <laughs> เอามาทำไมเนี่ยโอเค ฟาร์มพันแล้วก็ปลดล็อกไปแล้วนะครับผม สามอย่างนะครับผมโอเคเก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะครับ เก็บเงินนะครับแล้วก็เอ่อความช่วยเหลือผู้มาเยือนเมืองนะครับ เยี่ยมแล้วก็นะครับผมอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เอ่อเราเนี่ยเอ่อที่เอ่อทาง HayDay เขาได้อัปเดตเข้ามานะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมก็คือเราสามารถไปเปิดกล่องของขวัญบ้านเกรกได้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับเปิดได้วันละหนึ่งกล่องเหมือนเดิมนะครับผมใครดูคลิปนี้จบก็สามารถไปเปิดกันได้นะครับผมแต่ว่ามันจะเปิดได้เอ่อวันละหนึ่งกล่องนะครับผมถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้นะครับผมมันมีอยู่ทั้งหมดกี่กล่องครับประมาณยี่สิบกว่ากล่องนี่แหละนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมเออก็แนะนำว่าให้ไปเปิดกันทุกๆกล่องนะครับผมมันจะได้เอ่อได้ของมานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ากล่องนี้ยังเปิดไม่ได้ก็ต้องรอนะอย่างเช่นกล่องที่ห้าเนี่ยเห็นป่ะ มันยังเปิดไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอนะครับผมว่ามันจะเปิดได้วันละแค่วันละหนึ่งกล่องนะครับผมเออ ก็ต้องรอนะครับผมรอเปิดวันละกล่องนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะครับผมเขาอาจจะแจกเพชรแจก ของตกแต่งฟาร์มนะครับผมก็สามารถกดรับกันได้นะครับเออนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาเอออัปเดตมาสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะแต่เออสำหรับหลายคนนะครับผมก็น่าจะรู้กันไปแล้วนะครับแล้วก็เขาได้อัปเดตดินเหนียวมาด้วยนะครับผมเออเป็นเออเหมือนเป็นสิ่งที่เราสามารถปลูกได้ในแปลงของเรานะครับผมเออก็คือดินเหนียวนะครับแล้วก็เขาได้อัปเดตเครื่องทำดินเหนียวมาใหม่นะครับผมเออผมไม่ได้เออผมไม่ได้ทำคลิปสรุปอัปเดตนะครับอันนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปสรุปนะครับก็สามารถไปดูเออช่องฝรั่งได้นะครับผมก็ฝรั่งเขาก็ได้ทำคลิปอัปเดตแล้วนะครับสรุปอัปเดตว่าเขาได้อัปเดตอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็สามารถไปดูได้ที่ช่องฝรั่งนะครับผมนะฮะก็จะมีเครื่องปั้นดินเหนียวนะครับเครื่องทำดินเครื่องแปรรูปจากดินเหนียวนั่นแหละนะครับเราปลูกดินเหนียวเสร็จนะครับแล้วก็เอามาแปรรูปนะครับผมใส่เครื่องนี้นะครับเออแล้วก็ได้เพิ่มหนูตะเภาพันธุ์ใหม่มาด้วยใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วก็จะมีเออสัตว์สงวนพันธุ์มาอีกแล้วนะครับ สัตว์สงวนพันธุ์นะครับผมมาอีกแล้วนะครับซึ่งเออเขาก็ได้เพิ่มนี่ เสือชีต้านะครับผมนี่เขาได้เพิ่มเข้ามาล่าสุดนะครับผมก็ถ้าถ้าเกิดว่าใครอยากดูก็มาดูได้ที่ฟาร์มเกรกนะครับผมนี่ก็จะมีสัตว์สงวนทุกตัวเลยนะครับผมมีกอริลลานะครับผมมีช้างมี สัตว์ต่างๆเยอะมากมายนะครับผมแต่ก็สัตว์ล่าสุดที่เขาเพิ่มเข้ามาก็คือเจ้าเสือชีต้านั่นเองนะครับก็ถือว่าน่ารักดีนะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับฟาร์มเกรกเนี่ยครับผมก็เราก็สามารถมาดูได้นะครับผมว่าฟาร์มเกรกเนี่ยเขามีของตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าเจ้าของตกแต่งที่มันอยู่ภายในฟาร์มเก๊กเนี่ยนะครับเขาอาจจะเอาออกมาขายให้เรานะครับผมเออนะครับก็แบบเป็นโปรเติมเพชรอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนั่นแหละนะครับนี่ก็ดูนะครับว่าชอบอันไหนนะครับในสำหรับส่วนตัวผมนะผมชอบเออมันจะมีอันนึงนะผมชอบมากเลยนะครับคุณผู้ชมอืมอันไหนนะมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ผมชอบมากนะครับผมคือบ้านเก๊กเนี่ยเขาเออชอบแบบเพิ่มของมาใหม่นะครับผมแล้วเขาแบบเป็นของที่ยังไม่เคยขายในร้านค้าด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับก็สามารถมาดูได้ที่ฟาร์มเก๊กนะนะครับสวยมากนะครับผมคุณผู้ชมไอของตกแต่งคริสต์มาสนะครับผมก็ชอบมากนะอยากสะสมมาเยอะๆนะครับผมเออนะครับไอเจ้านี้ผมมีแล้วนะครับผมไอเจ้าเอ่อน้ำพุน้ำแข็งนี่ผมมีแล้วนะหนูตะเภาน่ารัก โอเคนะครับก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับฟาร์มเกรกนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาชมความงามของฟาร์มเกรกก็สามารถเข้ามากันได้นะครับผมส่วนคลิปเปิดกล่องนะครับผมของบ้านเกรกเนี่ยผมจะทำที่หลังนะครับผมทำเอ่อลงเป็น HayDay เล่นเพลินๆนะครับผมก็สามารถรอติดตามรับชมกันได้นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็มีเอ่อโปรโมชั่นนะครับผมเติมเติมเพชรนะครับผมแล้วก็ได้เออนี่ครับของตกแต่งเห็นป่ะนะครับโอ้โหแต่ว่าก็แพงขึ้นนะครับผมราคาก็สูงขึ้นนะครับปกติเนี่ยอันแรกเนี่ยไอ้ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเนี่ยจริงๆมันจะเป็นร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผมแต่ว่าด้วยเอ่อภาษีเนาะนะครับผมภาษีประเทศเรานะครับผมมันขึ้นนะครับ นะครับมันก็เลยแพงขึ้นนิดนึงนะครับผมเออแต่ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของตกแต่งก็สามารถมาเติมกันได้นะนะครับได้ทั้งเพชรนะครับได้ทั้งของตกแต่งพิเศษนะครับผมก็ถือว่าคุ้มๆนะครับผมถือว่า win-win นะครับผมประมาณนี้นะครับสามารถเออมาตรงมาเติมมาเลือกซื้อกันได้นะถ้าเกิดว่าใครมีทรัพย์ใครมีเงินใครมีทุนทรัพย์มากพอนะก็สามารถมาซื้อกันได้นะครับโอเคนะผมในสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็นะครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วนะครับผมก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้